คำเตือนตอนแรกที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น